สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็ออกหมายมาหาปลาเหมือนเดิมนะครับผม ไม่รู้จะมีเต้นมีตัวเพื่อนๆได้ดูหรือเปล่า เป็นหมายเดิมๆนะครับหมายบ่อกุ้งหมายบ่อกุ้งร้าง ตามคูตามคลองตาม บ่อกุ้งร้างนะครับผม ไม่รู้จะมีแต้มมีตัวเพื่อนๆดูหรือเปล่า ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ถ้าคำพูดหนึ่งคำพูดใดผิดพลาดก็ ขออภัยเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับผม ไปครับไปดูกันดีกว่า นี่นะครับบ่อกุ้งร้าง แถวบ่อกุ้งร้างเหมือนเดิม หาปลา นิลปลาช่อนปลาอะไรแบบเนี้ย ไปครับผมไปดูกันดีกว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ดีกว่า ไม่รู้หลุดไปยัง ปลาช่อนปลาช่อน ไม่รู้มันหลุดไปหรือยังอ๋อยัง ไม่หลุดยังไม่หลุดยังไม่หลุด มา โดนไหนไม่รู้ โอ้โดนหางโดนอะไรวะ โดนตรงไหน โดนตรงไหนโดนตรงไหน โดนตรงไหน ใช้ขนาดไหนไม่รู้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วใช้ขนาดไหนไม่รู้ ใช้ขนาดไหนไม่รู้1 กิโลได้มั้ง โดนไหนวะ อุ้ยอุ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นเลยอย่าดิ้นอย่าดิ้น โอ้โห ฟันอะไร โอ้โหสวยมาก สวยมากสวยมาก สวยเลยสวยเลย โอ้โห1 กิโลได้ นี่นะครับผมโอ้โหจะขาดอยู่แล้ว เหลือนิดเดียว ว้าย นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวโอ้โห นิดเดียวจริงๆ ประมาณกิโลนึงได้ครับผม อ้วนตับ อ้วนตับเลยปิดแผลหน่อย ปิดแผลปิดแผล นี่ครับผม ครั้งนี้ดีกว่า นี่ครับ นี่ครับผม อ้วนตับเลยแต้มแรกของเรา สวยมากครับประมาณ1 กิโล 1 กิโลน่าจะได้อยู่ อ้วนตับเลย ไปครับผมเก็บกันเก็บกัน แต้มแรกของเรามาแล้วแต้มแรกแต้มแรก แต้มแรกแต้มแรก โอ้ลง แต้มแรกนะครับผมประมาณ1 กิโลได้อยู่1 กิโลกว่าๆเนี่ย เก็บกันครับผมเก็บกันเก็บกัน แต้มแรกก็สวยเลย เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย ไม่บอกเพื่อนมาเลยเอาใช้สวยอยู่ ใช้สวยอยู่ใช้สวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นี่ครับผม ขนาดฝ่ามือ นี่ครับผมสวยมาก โอ้ยติดติดติด นี่ครับเพื่อนๆไม่ได้ช็อตยิงอีกแล้วแต้มนี้ ไม่รู้ใช้ขนาดไหนขาดไปยังอ๋อยัง ไม่ได้ช็อตยิงอีกแล้วเพื่อนๆ ไม่รู้ใช้ขนาดไหน โอ้ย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  ใช้ขนาดไหนวะ ปันต้นบัวอีกแล้วมันจะขาดไหมเนี่ย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มา อึด นี่ครับมาแล้ว ใส่กำลังสวย ใส่สวยเลย ใส่สวยใส่สวย นี่ครับผม ใช้ขนาดฝ่ามือ ใช้ขนาดฝ่ามือ สวยเลยสวยเลย นี่ครับผม อ้วนตับเลย ปลาเก็บก้าน นี่นะครับเพื่อนๆ ไม่ได้ช็อตยิงอีกแล้ว ไม่ได้ช็อตยิงอีกแล้วนะครับ เปิดกล้องไม่ทันอีกแล้วครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับ เปิดกล้องไม่ทันอีกแล้วเพื่อนๆ เปิดกล้องไม่ทันอีกแล้ว ใช้ขนาดไหนเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้โห ดำกะลึงตึง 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 พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม นี่ครับ ไซส์เกือบกิโล ไม่ได้ช็อตยิงอีกแล้วเพื่อนๆ เอ้ย เปิดกล้องไม่ทันอีกแล้ว แย่จังเลย วันนี้ไม่ได้ช็อตยิงเลย ไม่ได้ช็อตยิงเลยวันนี้ เพราะว่าถ้ามัวแต่เปิดกล้องกลัวยิงไม่ทันนะครับผม กลัวมันไป กลัวมันหนีไปซะก่อน ก็เลยต้องยิงก่อน ดำกะลึงตึงเลยตัวนี้ ดำกะลึงตึง
นี่นะครับเพื่อนๆ วันนี้ <coughs> สรุปแต้มนะครับผม วันนี้ ได้มา 8 แต้มนะครับผม ได้มา 8 แต้ม วันนี้ไม่ค่อยได้ช็อตยิงเท่าไหร่ มีไฮไลท์หนึ่งตัวปลาช่อน ตัวนี้กิโลกว่าๆ นะครับผม ก็ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้อง และท่านผู้ชมทุกๆ ท่าน ที่ติดตามให้กำลังใจผมนะครับ ขอขอบคุณทุกๆ คนเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ